สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Super Fast Gear รายการวาไรตี้แมนแมนที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับคำว่าซูเปอร์ที่สุดของประเทศไทย
ครับผมดร.ใหญ่ครับ
ครับผมแชมป์วิทยวัฒน์ครับ
ผมชาลีซูเปอร์อเมเจอร์ครับ
ครับพี่ชาลีครับคุณใหญ่ครับผมจะนำเขาเรียกว่านวัตกรรมด้วยแล้วก็ศิลปะ
ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ
มาผสมผสานนะ
อืม
แบกมาจากอิตาลีเนี่ยจนมาถึงเมืองไทย
ฮะ ครับผม
คุณแบกมาเองเหรอ หนักไหม เอ้าคุณบอกว่าแบกมามันขึ้นเครื่องบินมาหรือยังไงแบกไหวไหม
<laughs> เออ แกจะไม่เปรียบเปยเลยเนาะ
เอ้า
ไม่เป็นไรครับด็อกเตอร์ผมเข้าใจว่าทำไมคุณได้ด็อกเตอร์มา โอเคเอาต่อนะขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับด็อกเตอร์
มา ต่อ
คือเอามาถึงเมืองไทยปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่าคนที่หลงไหลในรถยนต์เนี่ยถ้าเห็นคันนี้นะ
ครับ
คุณจะขาอ่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้พลาดไม่ได้เลยแล้วยังมีนวัตกรรมการดูแลรถยนต์ที่สุดของที่สุดมาในรายการอย่างที่สองเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอารถ100
ครับ
กว่าล้านนะครับ
ฮะก่อนนั้นบอกว่าอิตาลีถ้า100 กว่าล้าน
ใช่
ลัมโบก็ไม่น่าจะเฮ้ยเดี๋ยวก็พาคานี่อย่างเงี้ยหรอ
อ่า
ถูกต้องเลยโอ้โห
เฮ้ยเอาจริงดิ
จริงผมจะเอาพาคานี่เนี่ยนะให้คุณออดิอุสเนี่ย
ครับ ครับผม
ละเลง
แชมป์กำลังบอกว่าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวสักครู่จะเห็นศิลปินละเลงลดราคา100
ใช่ครับ
กว่าล้านเอาให้เละกันไปเลยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับ เป็นเฟรมรูปกรอบรูปผมเชื่อว่าเป็นเฟรมที่แพงที่สุดในโลกผมเชื่อว่ารายการเราเนี่ยนะครับพี่ชาลีเป็นรายการเดียวในโลกนะ
ครับ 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 อืม
ที่นำเฟรมเนี่ย100 กว่าล้านเนี่ยมาให้ศิลปินเนี่ย
ครับ อือฮึ
วาดรูปบนรถ
อันนี้พี่เชื่อครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่ดู YouTube มาหา Google ดูรูปเห็นไอแอร์บัตเนี่ยพอจะเห็นบ้างนะครับ
ครับแต่ไม่ใช่ในปากานี่นะ
นี่ไงผมถึงบอกว่า
อาจจะเป็นใน Lamborghini เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ
วันนี้สนุกแน่นอนคุณผู้ชมวันนี้สนุกแน่นอน
แต่วันนี้สนุกยังไง อย่าผิดพลาดนะครับ
ครับ
ผมไปก่อน
ทำไมอะครับ
ก็มัน100 กว่าล้านน่ะ
ฮะ
เอาถ้าอย่างนั้นเราจะอยู่ด้วยกัน3 คนตลอดได้ไงอะ จะทิ้งกันเลยเหรอโอ้โหทิ้งกันง่ายๆเลย
หารกันได้ไหม
นะได้
ถ้าเกิดเรามีเขาเรียกว่าศิลปินจากศิลปากรมาวาดด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ในช่วงของผมเนี่ย
ครับ ครับ
ผมก็อยากจะรู้สึกความรู้สึกเขานะได้วาดรูปในเฟรม100 กว่าล้านเนี่ยความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยมันจะรู้สึกยังไงบ้างแล้วก๊อฟเป็นไงครับก๊อฟวันนี้
ตื่นเต้น
กอล์ฟวันนี้นะครับก็จะไปดูบรรยากาศที่แปลกเราจะไปดูกลางคืนโพเพของสนามกอล์ฟ
ครับ ครับ
ปกติสนามกอล์ฟตีกลางวัน
ครับ
อ่าฮะ
ที่นี่ไม่มีกลางคืนนะฮะสนามติดกันมีแต่ว่าไม่มีไฟ
ฮะ ครับผม ครับ
ครับ
แต่เราอยากจะดูไหมฮะบรรยากาศกลางคืนเป็นไงและที่สำคัญที่สุดนะฮะเวลาที่ตีเสร็จแล้ว
อ๋อ อ่า
ผู้ชาย3คน
ฮะ
ล็อกเกอร์
ฮะ
กับผ้าขนหนูผืนเดียว
เฮ้ย
มันจะดีนะ
ยังไงอะ
สามผืนสามผืนคนละผืน
เออคนละผืน
โทษนะครับผมว่าตอนนี้ท่านผู้ชมบอกว่าใครจะอยากมาดูเรานุ่งผ้าขนหนูกัน
ฮะ อืม
นั่นน่ะสิ
ผมเชื่อว่าตอนนี้ท่านผู้ชมต้องอยากรู้แล้วว่าปากานี่คืออะไรแล้ววันนี้เราจะทำอะไรที่สุดกับมันถ้าอย่างนั้นไปพบกับช่วง
อืม อืม
ครับผม
ผมเลยนะครับช่วง Super Rich Man Toy ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมในช่วงของผมนะครับช่วง Super Rich Man Toy ครั้งนี้นะครับก็อย่างที่บอกกันนะครับว่าผมจะมีรถที่พิเศษ คือรถคันนี้เนี่ยยี่ห้อปากานี่ สมัยก่อนเนี่ยเขาชื่อมิสเตอร์อูเรโชปากานี่นะครับเริ่มต้นจากการที่เปิดโรงงานผลิตคาร์บอนไฟเบอร์ส่งโรงงานรถยนต์หลายๆโรงงานก่อนอันนี้คือจุดแรกของเขาหลังจากนั้นมาปุ๊บเนี่ยเขาเรียกทีมมาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ ที่เราเห็นเนี่ยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่2ชิ้นหน้าชิ้นนี้เนี่ยแล้วก็ชิ้นหลังเนี่ยทั้งหมดรถคันนี้เหมือนมีปีก ทั้ง4แผ่นเนี่ยสามารถขึ้นลงเวลาเราเบรกเวลาเราเข้าโค้งขวา คือชื่อรุ่นนี้เนี่ยชื่อ Huayra เขาบอกว่า motivation ของการออกแบบรถคันนี้มันมาจากเส้นของลม ไล่มานะครับเป็นล้อนะครับ center lock เหมือนเดิมนะครับก็คือถอดชิ้นเดียวเนี่ยหลุดออกมาทั้งล้อเลยปีกหลังที่เมื่อกี้ผมบอกท่านผู้ชมไปตั้งแต่ข้างหน้าว่าเรามีอีก2ปีกที่อยู่ข้างหลังซึ่งมันทำงานเนี่ยสลับกันซ้ายขวาเลยท่อ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นแล้วรถคันนี้เนี่ยวัสดุที่เขาใช้ผลิตรถคันนี้คือเป็นคาร์บอนเคฟลาทั้งคันแต่มากเหมือนไปกว่านั้นเนี่ยเขามีเทคโนโลยีที่ต้องบอกว่าที่สุดของโลกยังไงเนี่ยตัว monocoque เนี่ยซึ่งปกติยี่ห้ออื่นเนี่ยใช้เป็น คาร์บอนเคฟลาแต่ตัวนี้เนี่ยเขาได้สารนะฮะสารเส้นไทเทเนียมเข้าไปในคาร์บอนเคฟลาอีกทีหนึ่งเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ก้านกระจกชิ้นนี้เนี่ยนะครับเหมาะสมกับความเป็นอิตาเลียนมากเลยเพราะว่าเขามองกระจกชิ้นนี้เนี่ยเป็นดวงตาของผู้หญิง ครับท่านผู้ชมครับและนี่คือฝาโปร่งหน้านะครับ และเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็น V12 ให้แรงม้าอยู่ที่730แรงม้านะครับและ torque อยู่ที่800 torque มากกว่าแรงม้าเนี่ยผมรับประกันว่าตั้งแต่รอบต้นๆเนี่ยคือคุณไม่ต้องรอเทอร์โบเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นของเครื่อง AMG ตัวนี้ที่ทาง Pagani เนี่ยเขาได้ไปดีล AMG ซึ่งเป็นโรงงานแรกนะครับในโลกที่ AMG ยอมทำให้นอกจากเครื่องยนต์รถเบนซ์ของเขาในเครื่อง AMG ตัวนี้มีคนดูแลอยู่ในโรงงานเนี่ยเฉพาะเครื่องตัวนี้นะครับอยู่ 50 คน เพราะฉะนั้นการที่เอาคน 50 คนเนี่ยมาดูแลเครื่องตัวนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก ไล่มาเรื่อยๆเนี่ยก็คือ เกียร์เนี่ยเป็นของ Exact ตัวท่อเองเนี่ยเป็นไทเทเนียมเน้นความสวยงามอีกเช่นกันนะฮะจะเห็นเป็นสีม่วงยิ่งถ้าร้อนๆเนี่ยโอ้โหมันจะเหมือนสีม่วงนี่มันโดนไหม้ๆหน่อย ท่านผู้ชมครับและนี่ภายในนะครับของรถ Pagani Huayra รถคันนี้ต้องบอกว่าเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยความรู้สึกคือไม่เหมือนกับรถคันใดนะครับในโลกที่ผมเคยขึ้นมาเลยนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันสร้างมาเพื่อผมคนเดียวและหน้าปัดรถคันนี้นะครับเขาบอกว่าต้องให้นาฬิกาแบรนด์ดังเนี่ยเป็นคนทำให้นะครับนั่นก็คือ Patek Philippe นั่นเองถ้าใครเป็นแฟนนาฬิกานี่มันบอกว่าเฉพาะหน้าปัดอันนี้เนี่ยนาฬิกาอันนึงเนี่ยเล็กๆเนี่ยนะฮะเป็นล้านนะครับถ้าได้ใหญ่เรือนขนาดนี้ผมว่าเราคำนวณได้ครับประมาณ10ล้านไปแล้วด้วยซ้ำไปและนี่นะครับคือกุญแจนะครับส่วนเวลาเราจะสตาร์ทเนี่ยเราดึงตัวนี้ออกมานะครับ นะฮะแล้วเขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างในเราเสียบเข้าไปในช่องนี้ นะครับระบบไฟเข้าแล้วนะฮะรถคันนี้สิ่งที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถเปลี่ยนสีหน้าจอตามสไตล์ที่เราชอบได้ส่วนเบาะทุกท่านเวลาเห็นรถคันนี้เนี่ยจะถามไอ้ตัวเนี้ยมันคืออะไร นะฮะซึ่งตอนแรกๆผมเองเนี่ยผมก็ข้องใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรบางคนถ้าเป็นนักแข่งรถอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเอาไว้ลอดรู belt ขึ้นมาเป็น belt 6จุดหรือเปล่าซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวตั้งให้เบาะเนี่ยสูงหรือต่ำโดยการใช้ตัวหมุนตัวนี้นะฮะ ผ่านมาตรงนี้ รถคันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ที่ต้องบอกว่าใช้ได้ทุกวันแล้วแล้วก็มี paddle shift ให้เรียบร้อยซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟนรถซุปเปอร์คาร์อยู่หรือว่ามีรถซุปเปอร์คาร์อยู่ทางบ้านเนี่ยก็จะทราบว่าเกียร์รถสมัยนี้เราเปลี่ยนตรงนี้ละแต่รถคันนี้เขายังต้องการคงความเป็นเอกลักษณ์ของเขาเรียกว่ารถสมัยก่อนนะครับเขาก็เลยเพิ่มด้ามเกียร์ขึ้นมานะครับซึ่งด้ามเกียร์ตัวนี้เราสามารถเล่น โดยการใส่เกียร์ได้ ตรงนี้ก็เป็นอีก feeling หนึ่งที่ถ้าเราเบื่อ paddle shift เมื่อไหร่เนี่ยเราก็ยังคนที่ชอบยังชอบการเข้าเกียร์ก็ยังสามารถมาเข้าตรงนี้ได้ ครับท่านผู้ชมหนังที่ผมนั่งอยู่และได้มีโอกาสเป็นผู้โชคดีที่ได้มาสัมผัสหนังตัวนี้นะฮะเขาบอกว่าเป็นหนังที่จริง ๆ แล้วเนี่ย แพงเป็นกระเป๋าที่แพงที่สุดใบหนึ่งในโลกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่เอามาทำทั้งตัวเนี่ยต้องบอกว่าเนี่ยครับผมบีบเข้าไปนี่นิ่มมากเลยนะครับ feeling ที่เข้ามาทุกอย่างรู้สึกกลมกลืนมากนะครับ เจ้าของรถคันนี้ออกแบบมาได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นสีภายนอก สีโทนภายในนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วรถคันนี้เนี่ยสามารถเลือกได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสีคาร์บอนภายใน หนังคุณอยากได้สีอะไร มันก็จะเป็นอะไรที่แต่ละคนเป็น taste ของส่วนตัวเลย เพราะว่า รถแบบนี้นะครับผลิตน้อยมากนะครับจำนวนในการผลิตเนี่ยผลิตแค่ 30 คันนะครับต่อปี ซึ่งตอนนี้เนี่ยรถคันนี้ได้ discontinue ไปแล้วนะครับคือคุณมีเงินตอนนี้คุณก็ขอโรงงานซื้อไม่ได้แล้วเพราะมันหมดในโลกไปแล้ว คุณต้องไป จ่ายเรียกว่าค่าพรีเมียมให้ลูกค้าท่านอื่น ถ้าเขายอมขาย ถ้าเขาไม่ยอมขายเราก็ต้องรอไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สเปคเนี่ยอาจจะไม่ใช่สเปคของเราเองด้วยซ้ำไป แล้วเดี๋ยววันนี้นะครับรายการ Super 5 Gear เนี่ยเราจะมาทำอะไรกันที่รายการอื่นในโลกเนี่ยผมกล้าการันตีว่าในโลกเลยนะครับไม่กล้าทำแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าเราจะไปทำอะไรกัน ครับท่านผู้ชมครับแหมไม่อยากลงจากรถเลยนะครับเมื่อกี้นั่งแช่อยู่อีกตั้งนานนะฮะ รถคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันเลยในดวงใจเลยนะครับที่ผมฝันว่าวันหนึ่งในชีวิตเนี่ยผมจะต้องมีให้ได้นะครับวันนี้เรามาดูกันว่าเทคโนโลยีที่เราเชื่อว่าดีที่สุดในโลกในการปกป้องรักษาสีรถวันนี้นะครับจะเป็นยังไงช่วง Superman Tale เดี๋ยวเราไปพบกันเลยครับ